สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้ามาพร้อมกับน้องอีเหนาบุษบานะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ลายกระดูกนี่สีเขียวสวยงามมากเลยนะคะ ใบก็สีขาวเลยล่ะค่ะตัดกันสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไปดูโคนเขาเลยค่ะดูลำต้นเขานะคะแข็งแรงมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆและที่สำคัญนะคะ นี่น้องเขากำลังออกดอกนะคะนี่เลย ต้นนี้ของประตูนะคะสมบูรณ์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ลายกระดูกเด่นชัดนะคะสีสวยมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรดีๆค่ะสูตรบำรุงน้องบอนสีกันเลยนะคะ มาจ้าเพื่อนๆจ๋ามาดูอุปกรณ์และวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรบำรุงสูตรนี้นะคะ สำหรับน้องบอนสีจ้า ตามป้าตุ๊ไปดูเลยค่ะว่าอุปกรณ์และวิธีทำยังไงกันบ้างนะคะไปกันจ้า มาจ้าเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์และวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรบำรุงนะคะพร้อมกัดสีน้องบอนสีกันเลยล่ะค่ะ อุปกรณ์ของประตูนี่เลยจ้ะน้ำซาวข้าวค่ะ ในน้ำซาวข้าวนะคะ เขาก็จะเร่งการเจริญเติบโตให้กับน้องบอนสีได้อย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆเร่งสีให้สีสวยนะคะ เร่งความเขียวให้เขียวงามเลยล่ะค่ะ แตกหน่อแตกกอได้เก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอีกอย่างของประตูจ้ะ มะนาวค่ะมะนาวนี่รสเปรี้ยวของเขานะคะน้องบอนสีจะชอบมากเลยค่ะจะช่วยกัดสีบอนสีให้สีสวยเลยนะคะเพื่อนๆนี่ประตูจะใช้มะนาวค่ะหั่นๆนะคะ2ลูกค่ะกับน้ำซาวข้าวนะคะ10 ลิตรจ้า เสร็จแล้วประตูจะหมักไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้า สูตรนี้นะคะ ป้าตุ๊จะนำไปรดน้องบอนสีนะคะ1แก้วต่อ1กระถางค่ะตามป้าตุ๊ไปรดกันเลยละจ้าไปกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆใช้สูตรบำรุงนะคะพร้อมกัดสีสูตรนี้เลยค่ะ เพื่อนๆจะได้น้องบอนสีที่สวยงามเหมือนของป้าตุ๊นะคะ นี่ใบใหญ่มากเลยค่ะลายสวยนะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะพุ่มใหญ่พุ่มสวยก็เลยล่ะค่ะ ป้าตุ๊ก็จะนำปุ๋ยน้ำสูตรนี้นะคะลดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะลดลงไปรอบๆกระถางเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะป้าตุ๊ก็จะใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะลองทำดูนะคะทำไม่ยากจ้ะ อุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆพุ่มสวยมากจริงๆนะคะนี่เลยจ้า พุ่มสวยใบสวยลายกระดูกก็สวยนะคะ อีเหนาบุษบาค่ะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆนารายณ์เรืองภพค่ะกำลังกัดสีสีสวยเลยนะคะ พุ่มสวยกอสวยนะคะแตกหลอดเก่งมากๆเลยค่ะ นี่สีสวยมากเลยค่ะสีแดงเข้มเลยนะคะ ป้าตุ๊ก็จะใช้ปุ๋ยสูตรบำรุงสูตรนี้นะคะลดลงไปเลยค่ะ นารายณ์เรืองภพค่ะ กำลังกัดสีสีสวยเลยนะคะ นี่ผีเสื้อชมพูของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆลายกำลังสวยเลยนะคะ นี่แตกหลอดแตกพุ่มแตกกอสวยงามมากๆเลยค่ะ ป้าตุ๊ก็จะลดด้วยสูตรนี้เลยนะคะลดลงไปเลยค่ะ สีสวยลายสวยเลยล่ะค่ะ นี่ดูใกล้ๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละครั้งจ้ะเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆบอนสีของป้าตุ๊สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ จ้าคลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก่อนไปป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ